คอส่งถึงพี่น้องผู้ามข่าวเขาเขาหนุ่มเขายิ่งใจกูเจ้าก,ากูคุณกูนั่งอยู่คาออคำขึ้นวันวันในกวมยันอยู่ในคำขึ้นวันจันทร์วันที่เศ้าเอียดเหรือนที่สี่พีสองเงเศ้าหาเดือนฮาลองเกาคำ ข้าวไรย์ปวดังหูคอข่าเมาฝากตอนถึงพี่น้องเข่าแข้งมิอยู่จ่าห้าหูคอข่าวในค่ะขับมาเฉียนหูคอข่าวคำขึ้นวันเมื่อในไทโกหูคอข่าวที่หนึ่งนายอู้ผู้อุปเปิดเอืองาชินโยอันเขีงตาจุ่นปิธยับนั้นถูกยืดได้หูคอข่าวที่สองซื่อก้ากบันคุณเบื้องเจอตืดดิ้ได้จอมป้ายหันไข่กุนในเวีงเฉียนวีหูคอข่าวที่สามแก้วหมุญเจ้าเลยทำไม่โยงตีเวีงเสือหญ้าเฮิรมินปล่อยหมากเฉลูเหลียวหูคอข่าวที่สี่กุนหมู่เจียงหญ้าจวนชุ่มกว่ากาตั้งหลดเครื่อง ภู้ขอข่าวที่หา้าคุณมึงโยสองก้อเยียบย่างหมากลูกใดนึงก็มาเชียบนึงก็วันไหนวันตั้งสุรธรามถอมด้วให้ภูเขาข่าวที่หนึ่งค่ะนาะอันนี้ก็เป็นรองเข่งตาเปลือนเสียวและเปลืองก็มายืดสายที่ไหนค่ะใจเปลือนออกมาหาและเปลือนมาหามันช้ำมหูตัวแดดไรเง่ายืดสายไหนค่ะภูเขอข่าวก็เตรียมต่างไว้ว่านายอู้ผู้อุ้เปิงเอือง,ง่าชินโยอันเข่งตาจุ่มปีดียันนั้นถูกยืดสายวันไหน ผู้มีปัญพ้อนจุมผิดียับเจตวันฉายาว่าตีลาตีสีขาวคิดดตมีเดียวผู้อุปเปิ่งอันเข่งตาจุมผิดียับอันลาว่าอันหัตตายนั่นออกมาแลงไหนดีเจเวงอกโผล่ตึงป่าคเกินั่นเลยถูกยี่ตายเปีดวัานายหญ ในคู่วัเนเมื่อวันที่10เดือนที่4พ2เหตงชาวบ้านพลุ่งมากมือยามกลางในพวกมองชิดนเมเดนันนายอูผู้อุปเบืองงานชินโยอ,อันอยู่ชาวเวทีวันจองจู่ในถูกตับกองสามเปียชุนสองตับเพีซแต่ตับดินคึกตอ้อนยึดตายเปียในกลางวันงานชินโยหิมชุ่มตั้งดูเมื่อมันตึกกว่างยับอ่อนใจแต่เฮ็ดชึกมันนั่นวันอยู่ยาว อันเตียนผู้อุเปิงไหนอุไหนถูกเอากองยี่เข้าตีโฮลูกหนึ่งเสลูกตายทั้งที่กว่าก้ำเดียวเเต่심เลยมากความทรงดุกโฟนมือถือหนึ่งลูกตัวเงินหนึ่งแสนเปียหมายฝั่งมาดวงเต็นคือตัวหนึ่งอันที่ตัวมั่นใจนั้นว่าไหน ผู้อู่เปลืองไหนอ้วนของฉีซึกมันปันพุ่นพอนไว้ในเอากรองเอาหมากเพราะมันชื่มันทุกปัณนนันเนื้อเปลือนเสียวแดลหลอกเงยย้อนเงินตีคนเมืองว่ตาตราคาหาการชืกในก้วยเสียมก้าเตกเก็บเงินคนเมืองเต็กยอบลูกย่ันใช่ตาเฮ็ดชืกคนเท่าอายุหกสิบปีก่อนไม่คิดเสียถ้าหลักกนเมืองคนชืกลูกเพหหื่อนแล่ห่มห้อมชื่มันเสียเก็บคนเมืองเจอในแหละจากในถูกยื้อตายวันไหนผู้มีปุ่นพอนจุม่มผีดีแยบเจดันสายยาวว่าตีก้นหนึ่งได้ลับในว่า นายอูเนเข็งต่าว่าจุ่มพิเดียปอันหัดไตนั่นออกมาได้เกาเตเป่อไว้ปอตกอกโพว่าในเชียวแลยย่อนจุ่มพิเดียปเขาและยินเขาว่านายอูและชื่อมันเตติยับก้นหลุมมันกว่าทางดูด้านที่วันหน้าชินโยในแลจังไรกว่าเป่อตินันไว้หันมันนั่งไว้อยู่ที่ชุ่มตั้งดูนั่นไว้แลจังได้ของเอามันออกมาสิเอากองยี่เฉ่ตีหัวมันกําลงสิชิมฉายไหมมันแปะ ເນາະທຸງອັນມັນຄຸມຄໍາໃນມັນນັງວານງາຊິນຍോແລະວານທູກົງແລະເອີງມາຕ້ອງຕະແລະເອີງມານູນກົງເຊັ່ນໃດມັນຫົມກັນຕັ້ງຊິກມັນຊິຕິຍອບກວນວານຄາອໍຈຸມຜິດຽບເຂົາລັດນີ້ມີຫນັງໃດ ตับกองสามแปดชั้นสองตับเพยีตับตาลินคึกต้อนจเต้อนสายาวาติไรติกชวนถึงพอมีคนเมืองไว้ว่าเดียร์ีบติกตัวของสี่ซึกมันแดดเจือนเปลี่ยนควันเต้าเขาอันเหตุการณ์ปั่นเขาอันปั่นตั้งหยาบเซลคนเมืองแหละชู้ลุกเพื่อนเจอในกวาดเทียงฮาวฮาวเฮียงเฮียงแหละนังหือเตียมีรองตุ้มเตอร์คนเมืองนั้นเฮาอยู่ห่างไกลกันตั้งซิกมันแดดเจือนเปลี่ยนควันเต้าเขานั่นวันไหนลองในกวาดหูจ้ำผืนข่าวเราได้เปลี่ยนเตรียมให้มีหนังใน chaos มันไรหันอ๋อเข่งต้าเผื่อจะเผิ่นมาหาคารู้อีกกว่าเฮ็ด พิ่นบ่ยี่ตายเป็ดได้ค่10มาทางหข้อข่าวที่2เตรมต่างไว้ว่าสิเก้ากังอําปันคนเมืองเจ้าดิกได้ซอมไปห้านไขกุ่นในเวียงเสนวีเตียวโหเดือนที่4ปี2เฮง25ในมาสิเกากั้งเขาสังหามเจ้าดิกได้ตั้งดกอังกฤจอมไปห้านไขกุ่นและปกัดนเวียงเสียนวีจึงได้ดวง เหล่าผู้ปรีชองอีชาพานี no. ่มาสิกกกังกํากินในคนเมืองฉันวีกูฝ่ายเสป่นเปียนชุไลคนติไห้คาดปันอองติดินและติขันใจคนเมืองและติเก็บควรชิกมอแลให้คนเมืองสอยควานกาอย่าคันลุงเจียมชื่อในกวย่ําก้ายามเดียวซ้ําหามอย่าพี่ให้คนเมืองเจอตือดิกได้ทางไหนคนเมืองฉันวีก็หนึ่งรัดที่ชุมข่าวพูดถึงคําว่าขอนในเฮาได้ใส่กูเหียวยาวตาลายชินลดเครื่องและก้าได้หลายชินห้านใครคุณเจียมชื่อได้เลยกว่าเฮ็ดติลุมเข้าเชิงๆ ມື້ເຫົາເຮົາໄດ້ກວ່າເຮັດວີກໍອັນໃໝ່ສີກ່ອນເຂົ້າປ້າຍອັນເກົ່າອັນມີດິກອັງກິດອັນລິກໄຕໄດ້ແຕ່ອັນປັນເຈຍໍອັນຊຸມໄລຍໍທີ່ໄດ້ເຮັດອັນໃໝ່ຂະວ່າທີ່ໄດ້ເຮັດປ້າຍດິກເຄສັງເຂົ້າໃສ່ປ້າຍດິກມັນຫຼຸໄດ້ໃສ່ປ້າຍດິກເຄປ້າຍດິກອັງກິດອັນລໍດິກໄຕໄດ້ແຕ່ອັນໃຄະວ່າຄົນຊາຍຂຽນມາລະທະເນພວກໄຂມືກັນຂາຍອູຕັ້ງເຮົາຄວຍເຂົ້າຊໍາປາກວາງສິແລະເຂົາໄວ້ໂຕດັ້ງລັງມີພໍນາກະໄລອໍຈໍອໍຄະຄວຍຂາອໍວ່າໃດ เมื่อวันที่สิพานั้นก็ซิกเกาคางเขาเจ้าก้นไข่ผักเขียวตั้งก้นไข่กุ่นกูเจอเจอได้กัดลงตีกัดเกานั้นเธอาย้กว่าไข่ตีกัดมาอันเล่าปาันเขม่าปันขวันตีซิกเกาคางสีกเฮ็ดไว้ตีวานปังโลนั่นเหตุใดก้นเมืองครบตั้งหยาดผุดกินหลายหลาย่องวิ่งฉันวีในสิกเกากางเตะกุ้มกำไลแผ่นการยันชิ้หนึ่งนองเชิดปลกกำหนึ่งเอาคอเยงว่าเตียวในกว่าก้นเมืองเลยลองดรอเดีวยวหยอกในเสื้อื่นเผาเฮ้ห่องเอาก้นเมืองเขาเมื่ออยู่เชร้าขึ้นในวานในปวกในเ,นนเนวียง ยามเด e ah. e. ียวในเวียงเชียนวีในซีกอแกงเขายังตึกสืบพืดปังตัวร่างไว้เสียมกะาจอมเชียนตั้งในเกกีงเชียนวีก็ตาบเสวี่ยป้าเครื่องจำเวลาซีซีทีวีพวกจอดกว่าเชียงวันเย้ารองในกว่าที่หัจอมพื้นข่าวพุ่ยหนุ่มเตรียมต่างไว้ในโกสีขาวพูดถึงเขามีไว้หนังในเขาบ่าดิคีได้ปันเจ้าอยู่ในขาดิคีตั้งหลึกมานกันหรอก็ไปแล้วพวกลามเพื่อใดก็ในเมืองหุ่มตุงพอดออกในลอยๆมาได้ก่อแยบเต็เป็นเมืองเขียวหวานในขาย้อนบัวอาณาอูพุ่งเขียนในก่อใหญ่ม มันจึงต้นไม้นั่นขนาดเพราะว่ามันเหญะมากที่ในกอโคมมันก็พูดอแ่นในโคมป้าชอบมีม้วนในค่ะสิบมาแทางหัวคอขาวที่สามเตียมต่างไว้ว่าตับของชีซิกมนันฮอมินมากปล่ยหมากตุกใส่ในชีเว้งเสือตื้นชีเกียงตื้นย,ยาเกียงมุนเจ้าได้ทำไม่ยงรูเดียวกว่าในยาว สื่อข่าวก็ดินอินโฟข่า,ขาวเปิดเผยว่าเมื่อป่นมาในวันที่10กาเดือนที่4ปีช่องให้สราบว่ามือย่ำกางคำบอกเป็ดม้งคืนนั้นดับซึ่งมาเอาเฮอมินจัดไฟด่ามาปล่อยหมากตูกใส่วานน้ำเขียวจเวงเสือนั้นสองลูกตื้งยากี้ยวบนเจ้าตั้งทำไม่โยงได้รูดเดียวกว่าหองผู้มีปืนพอนก็ดินอินโฟรัดกว่าที่สื่อข่าว mpa ว่าเขามาปล่อยหมากตูกสองลูกตูกใส่เกี้ยวบนเจ้านึงลูกได้ทำไม่โยงนึงลูกขา่อนในยาอด เกี่ยวกับมีดงบักทุกสายเกี่ยวในธรรมะอยู่นั่นสิควรเตรียม lấy มีดงบักเทียบดูได้ในเศรษฐะอองเตียนและยังมากทุกชนนั่นเตลู่แล้วคนปังอมิติลิเอาเสียดยาวว่ะนะ พุ่นตาฝ่ายช่วยแยมองเตียนได้ทบเพลยแผ่นดินไว้แล้วฝ่ายขึ้นเม่ก่อสร้างเขาเช่นนั้นเฮาพอเหตุการณ์ไรเยงยเงยรวมๆดีแล้วเอาลองงำเย็นน,น้ำนาเสะตับของสรีซึ่งมันเขาได้พื้นเผาก็ยืดตังปัดพื้นเมืองหุ่มตุ่มโจเขาตั้งแต่ในวันที่สองต่อถึงวันที่สั้วสองถึงที่สี่ปีสองเซาฮาวาเนเซตาไหวพื้นเผาเยาก,ก่อเขายังตึกกับเพื่อนบินเลยยืมบากลงเขาตกใส่คนเมืองรูดตายบาดเชีย่ยวชังอยู่วันไหนลองในกฤติวู้อมพื้นเขาใต้ทีวีออนไลน์เงาฟังเสียงใต้เาาตตีม่งงไว้หนัใ สืบม,มาทางหัวข้อข่าวที่สีแถมต่างไวัยบะก้นหมู่เจียงยาชวนชุ่มกว่าก้าตังลดเคืองมีกวนสีก็อยิบกองยาวเฉยเขาชวนก้นหมู่เจะรลกว่าก้าลำหนึง่งและลดเคืองลำหนึง่งเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนที่สี่พีชองเฮซาาน่วนมากเมื่อย่ำกลางคําเปดบ้องเฉชิพามเมเล็นนั้นชุ่มหม่ำหูฝ่ายมีแห่งกวนสีก็อยิบกองยาวเลาหนึ่งเฉยเขาชวนห่านไม่รดก้ากูวัดชอบตีปอกหัวหน้าวเวยงหมู่เรจจึงได้ปะทองเลยนดินได้เขยจับกันก้นแพื้นที่เวยงหมู่เจรัดกว่าที่ชุ่มข่าวพูดถ กวนจวนนันขี่ก้าคราวสีลำมาลำหนึ่งเปยนกวนใจสีก็ยิบกองยาวหนึ่งเล่าเขามาชวนเอากวิดเครื่องเช่นสกูุปิลำหนึ่งแหละก้าคราวสีขาวลำหนึ่งรวดเครื่องนั้นแต่มีกาขันกาคือแตมหูกานันแต่แต่มีกาขันบอกสองปากเชียนเปียในวันไหน อีกหนื่งรงในทีวีกองถ่ายจำลาซีซีทีวีอันในถ่ายไว้เสือปุนเผาออกไว้นั่นมีคนใช้สีก็ขี่ก็เข้าสีลำมาลำหนึ่งในสีก้นั้นแต่ก้นหนึ่งเป้าไว้เหนือกะแต่สามก้อนสเข้าชวนกวนชวนเจ้านั้นตื้อหมาโค้งยับและเสียพาดรวมชกและเสียเชือกแขนยาวและกวนยาวกันคู่ก่อเมื่อในหนังเก่าเมื่อวันที่เส้าเดือนที่สี่ปีสองแห่งเะมื่อย่างหมกคำบอกเชิดมวนั่นก็อรวดเื่องกวนมือลำหนึ่งอันคึดไว้ที่นาหั่นเกียะคนหัวหิมเยัเงินกับบัว่าไม้นึงเวียงหมู่เชิด รองในโกรธและหูจ้องผืนข่าชายยอดค้ามเทียมต่างไว้ในโกรสี่ขาผูเท้าเขามีไว้หนังไหนเขาสืบมาแทงหัวคอขาวที่หาเทียมต่างไว้ว่าเมื่อวันที่สิเดือนที่สี่ปีสองไอ้สาวพามื่างใบวันสองโมงไปนั้นพูนมันกลางอื้องลอยเลแรงเว่งเมืองอยู่สองก็เหยียบย่าหมากแล้ลูปใดนึงก็มาเชียบหนึ่งก็วันไหนสองโปดูกันเหยียบย่าหมากในกว่าดล้ำหาวู้นเอื้อเถื่อนเสียเลยเหยียบย่าหมากก็เปลี่ยนโปรตีเหยียบย่าหมากเสียตายทันทีก็เป็นลูกซาได้มาเชียบเผาเฮียงไหนและหูมาหนังไหน อินทร์อร่องอันคนมันกลาง2ปอนลูกเห็บย่าง막ในเสผู้ใหญ่มันแต้มไปลหูแตตองผู้ป่นมาในวันที่16เดือนที่4ปี2255นั้นก็มีคนหว่านตรงช่างเวียงฉี่กว่าก่อนกว่ายืนนกในตับปังเช้ามันเก่าหมายเช้าศาลมันทีเห็บย่าง막นั้นได้เตี่ยวแปดขาวฝ่ายหนึ่งไหน เมื่อในหนังเก่ามือปุ่นมาในวันที่เปดเลือนที่4ปีช่องใาหา้สร้านั่งก็กวนวันปางโจวเวงชันวีเหยียบแงียหมากพ่องมือตึกเพียวตียะหิมน้ำหมอเนื้วังเฮือนนั่นลแลดเลียเตียเปียดขา,ดนนยา,นนาทั้งสองขวัญในเย้ารองในกอ็ทิ้วช่องผืนขาวขวัญใต้เตรียมต่างไว้เล็โกสีขาวใต้ทีวีออนไลน์เงา,างเสียงใต้เขามีไว้หนังในขาวออย้อนในวิ่งเหยียดขัญเงาก็าในรูดตายเฮยกว่าพอตีสุดติกระเดียนสีกัมในคะ่ะ บุญดาข่าวเงาฮาวโฮข่าวคำขึ้นวันเมื่อได้แต่โกชุดเดียวที่ไนค่ะยินโจมขอบใจนำถึงพี่น้องเขาเสียในมาถ่อมยินเขาเธอชูเจ้ากูโก้กูก้นตั้งผู้ทำข่าวในผู้ทำข่าวอะไรอยู่ดีมีเงินนำอายุยาวยี่ทั้งฝันมันสีกำตรีเขาบัลซุงค่ะ